สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าตาเนาะค่ะน้าตาเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ คืนวันอังคารค่ะเพิ่นฝันเนาะค่ะมื้อนี้เช้าวันอังคารสาวหนิงก็ได้มาตามเพิ่นค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผีอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ ฝันเกี่ยวกับผีอ้ายที่ตายไปแล้วค่ะ ฝันเห็นได้เว้าได้คุยกันค่ะ ค่ะแล้วน้าตาเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟัง ความฝันของน้าตาพร้อมๆกันกับสาวนิ้งค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้าตาสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้น้าตา เพิ่นก็ได้นั่งถ่าพร้อมที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้าตาพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะน้าตาค่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับน้าตาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูด channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าตาเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ น้าตาว่าน้าตาฝันว่าสันฝันมื้อใดนอ
ฝัน ฝันเมื่อคืนวันลอยกระทงพอดีเนาะ
ฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนนี่
ลอยกระทงแล้ว
แม่น
เมื่อคืนนี่ลอยกระทงเนาะแล้วเสาร์วันอังคารสาวนิ้งมาตามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าฝันคืนวันอังคารเนาะ
แม่น
คืนวันอังคารค่ะ ฝันจังไดเนาะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ก็ อั่น ฝันว่าน้าตาไปเรือนหลังเก่าเนาะ บ้านเก่าอยู่บ้านเป็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ อยู่ตาลสุม ฝันว่าไป ไปอยู่เรือนหลังเก่า บัดนี้น้าตาก็เลี้ยงไก่
ค่ะ
บัดนี้เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ บัดนี้หมามันมากัดไก่
อืม
ตกใจบัดนี้ โอ๊ย หมากัดไก่เลยโตนไก่บัดนี้
ค่ะ
บัดมันก็นำเดะหมาตัวนั้นมันสินำมากัด น้าตาก็หิ้วไก่แล่นหนีบัดนี้เอาไปไว้ไสน้อวะบัดนี้ เรือนหลังเก่ามันก็สิมีเล้าหั้นนะ
อืม
มันมีเล้าบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยมานี่ล่ะหม้องนี้ปลอดภัยก็เลยว่า ก็เลยเอาไก่ไปไว้เทิงเล้าบัดนี้
ค่ะ
ผัดแนมขึ้นไปเทิงในเล้าเนาะ แนมเข้าไปก็ว่าอิหยังขาวขาว เสียงดุกดิกดุกดิกแม่นคนหรือแม่นอิหยังก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็แนม พะโว้มาบัดนี้เป็นอ้าย อ้ายผู้เลาเสียชีวิตเนาะ
วาย
เลาอ้ายกิ่งนั่นเนาะ
โอ้ย
อั่นเอื้อยหนิงก็จะรู้เนาะ อ้ายกิ่งอะ ฝันว่าเลา เลาไปอยู่ในเล้า
อ
เลาก็ใส่เสื้อืสีขาว
ม
ที่แรกอันน้าตาก็คิดตื่นอยู่บัดนี้เอ้าเลาก็บ่เป็นตาย้านเดะเลาก็หน้าตาก็ธรรมดาสดชื่นนะ ก็เลยถามมาอยู่หยังล่ะในเล้านี้น้าตาเลยว่า
อืม ค่ะ
เลาก็ว่าอ้าวหม้องเคยอยู่เลาว่าเนาะเพิ่นก็ว่าอ้ายเคยอยู่นี่เลาว่า
โอ้
ก็เลยว่าเอ้าอันเป็นหยังล่ะบัดนี้เพิ่นว่า อันอ้ายสิมาขอส่วนบุญเพิ่นว่าเนาะ
โอ้
ก็มีคนเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยากได้นำน้าตาเนาะน้าตาก็เลยว่าเอ้าอันน้าตาก็กรวดน้ำให้อยู่เดะอยากได้อีกเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ อยากได้ส่วนบุญ
ก็เลยว่า แม่นอยากได้ส่วนบุญนำหั้นนะ
ค่ะ
น้าตาก็เลยแบบ ก็เลยคุยกันหลายเรื่องอยู่ถามข่าวเป็นจั่งใดสบายดีบ่ในความฝันบ่ย้าน
อืม ค่ะ
เลาก็บ่ได้เฮ็ดมาแบบเป็นตาย้านนะ
ค่ะ
ก็ก็ก็คุยก็จำได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะในความฝันก็คุยกัน
ค่ะ
แต่ว่ารู้แต่ว่าเลาอะมาขอส่วนบุญนำบัดนี้น้าตาก็เลยบอกว่าจ้าเดี๋ยวอั่นสิเฮ็ดบุญแล้วก็สิกรวดน้ำไปให้เด้อใส่บาตรยามมื้อเช้าเดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้ก็เลยว่า
อืม ค่ะ
บัดนี้ อันน้าตาก็ในความฝันนั้นก็เลยว่าเออเราก็ไหว้พระอยู่ก็เลยก็เลยกรวดน้ำให้เลาในความฝันน่ะ
ค่ะ
กรวดแล้วบัดนี้เลาก็คือจั่งได้มันเป็นแสงอิหยังดอกวูบวาบวูบวาบในตัวเลาน่ะเป็นแสงคือมีหิ่งห้อยปึ๊บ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 ในความฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยว่า อันในความฝันก็คิดว่าเจ้าของคือบ่ย้านวะปกติคันฝันเห็นผีหรือคนตายตาสิย้านนะ
ค่ะ
ก็บ่ย้านก็คุยกับเลาแบบคือจั่งคนเราคุยกันนี่น่ะนะ
ค่ะ
อืมก็คุยกันกับเลาตามประสาแบบอ้ายน้องคุยกันน่ะนะแต่ว่าบ่ได้คุยเรื่องเลขดอก
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี แบบว่าไปตีเอานั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าน้าตานั้นเคย เคยฝันเห็นเพิ่นปีปีก่อนน่ะ
ค่ะ
ก็ออกอายุเลาเนาะเลา
ค่ะ
เพิ่นก็เกิดพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่เนาะ
อืมเกิดสองหาหนึ่งสี่
สองห้าหนึ่งสี่
แม่นค่ะจะน้าตาก็จำบ่ได้ว่าช่วงนั้นมันเดือนใดแต่ว่ารู้แต่ว่าออกไอ้เลขมันออกพ.ศ. เพิ่นแล้วก็อายุเพิ่น
ครับ
อายุจักปีคะ
เลาห้าสิบเอ็ดปีเนาะปีกายนี่
ห้าสิบเอ็ดแล้วตาย
บ่บ่เลาอายุแบบเรารวมรวมอันพ.ศ. เกิด
จนฮอด
ฮอดปัจจุบันนะ
ฮอดปัจจุบัน
อย่างนี้เลาก็สิประมาณห้าสิบสองปี
อืม
ค่ะ แต่ว่าตอนตอนเลา
ตอนตอนเลาตายนั่นเลาอายุจักปีคะ
จั่งว่าน้าตาก็จำบ่ได้ว่าเลาจักปีนะแต่ว่า แต่ว่าเลาตายพ.ศ. ห้าศูนย์ ห้าศูนย์
ตายพตาย พ.ศ. ห้าศูนย์
ค่ะก็ให้แบบไป เอฟ ซี ไปบวกลบเอาเนาะ
ตอนนี้สสหกสิบหกเนาะครับ
แม่นเลา
ก็สิประมาณ
เลาตายมาสิบสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีตอนเพิ่นตายในพศห้าศูนย์เมื่อตอน
ก็
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอายุห้าสิบเมื่อตอนพศห้าศูนย์
เลาตาย พ.ศ. ห้าศูนย์
อืม
ตาย พ.ศ.
ตอนตายพศห้าศูนย์นะครับตอนมันเสีย
ห้าศูนย์ เดี๋ยวแอดสิไปไล่ให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นให้ค่ะให้แอดไล่ให้ เอฟ ซี เอาเนาะค่ะเพราะว่าน้าตาก็บ่ได้ว่าฝันเป็นโตแต่ว่าฝันฝันเห็นเลานี่มันมักออกอายุเลาจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะเผื่อผู้ใดเพิ่นมีโชคนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็
อืม
ก็ฝันส่ำนี่ล่ะค่ะก็เลยแบบยามมื้อเช้ามาก็ตื่น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบ่ตีเอานำอันหมาคาบไก่บ่คะหมาไล่กัดไก่
จั่งว่าอั่นจักสิตีจั่งใดล่ะมามา
ไก่ก็เก้าหมาก็สี่
ค่ะ
สี่ขา
สี่เก้าบ่
สี่เก้าเก้าสี่
อืมค่ะก็ให้แอดตีให้เอฟ
ครับ
ซี เอาเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้
น้าตาก็
อันนี้ก็
ให้ให้ผู้
แอดก็ตีให้เนาะค่ะก็แล้วแต่เพิ่นสิมักบ่มัก
ค่ะ ค่ะ
ครับให้ท่านผู้ชม
เนาะ
บ้านหลัง
มันไป
บ้านหลังเก่าก็บ้านเลขที่ห้าสองนะ
อืมครับหาเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
พอดีเข้ากันกับอายุเรานะ
เกือบลืมบ้านเลขที่ครับ เกือบลืมบ้านเลขที่หลังเก่าเนาะครับเนาะเพราะสำคัญ
ค่ะ
แม่น
เพราะคนฝันเห็นบ้านเลขที่บ้านหลังเก่าครับผม
บ้านหลังเก่าแล้วก็อันผีอ้ายผู้เพิ่นตายเพิ่นก็อยู่บ้านหลังนั้นแม่นบ่
แม่นแม่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หั้น
อืม อืม ค่ะ บ้านเลขที่ห้าสิบสองเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจั่งสิไปไล่อายุของผู้เพิ่นตายเนาะค่ะ ว่าเพิ่นอายุจักปี ต้องไปไล่อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าน้าตานี่ก็จำบ่ได้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นตายตอนอายุจักปีค่ะ
ค่ะ
เพิ่นตายตอนพศห้าศูนย์
ค่ะ
ค่ะรู้แต่ว่าเพิ่น
ครับ เพิ่นเกิดเพิ่นเกิดหนึ่งสี่ตายห้าศูนย์เนาะครับเนาะ
เสียตอน ห้าห้าศูนย์น่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟัง ถ้ามาถามแต่ต้นวีคล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ต้นวีคแถวค่ะ
ครับ
แต่ว่าน้าตาเพิ่นบ่สำบายค่ะ เพิ่นป่วยเนาะค่ะ เป็นไข้ค่ะ
ไปวัดครับผมอากาศหนาวเนาะ
เป็นไข้ ค่ะ เพิ่นเพิ่งหายเนาะค่ะเพิ่งไข้แน่ แล้วเพิ่นก็เพิ่งฝันค่ะท่านผู้ชมเช้านี้ก็เลยมาตามเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ มาตามเป็นคลิปแรกของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าตาค่ะ ในงวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณน้าตาหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาตาครับ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะน้าตาเพิ่นก็ได้ฝันว่าเพิ่นได้เว้าได้คุยกันกับผีอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ ฝันเห็นผีอ้ายอยู่บ้านหลังเก่าเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วน้าตาก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ก็คือเลขอายุของคนตายเนาะค่ะ สามหกสามหกค่ะ เป็นเลขอายุของอ้ายเพิ่นตอนที่เพิ่นเสียชีวิตอายุสามสิบหกปีค่ะ ค่ะ พศเกิดเนาะค่ะ สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งสี่ เป็นพศเกิดของผีอ้ายเพิ่นค่ะ ค่ะ ส่วนห้าสองห้าสองเป็นบ้านเลขที่ของอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ ที่ตายไปแล้วเป็นบ้านเลขที่ที่เพิ่นฝันเกี่ยวค่ะ สองห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์นี่เป็น เป็นพศที่อ้ายเพิ่นตายเนาะค่ะอ้ายเพิ่นตายตอนพศสองห้าห้าศูนย์ค่ะ ค่ะ ส่วนสามเจ็ดสามเจ็ดนี่เป็นอายุของน้าตาค่ะน้าตาอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตา ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าตาเบิดสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดกลับหมุนอย่าพลาดค่ะ ถ้าพลาดก็อาจสิพลาดได้เนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมว่าเด็กหกกับเด็กเก้าเป็นตัวเดียวกัน เด็กเจ็ดกับเด็กหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม กลับหัวกลับหางค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ